เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับ Big News Ball นะครับข่าวเด่นฟุตบอลดังประจำวันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่ในส่วนของบอลโลกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับศึกระหว่างทางฝั่งของบราซิลกับโครเอเชียต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆนะครับเป็นเกมรุกและเกมรับของทั้ง2ฝ่ายเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้ครับทางฝั่งของบราซิลเนี่ยทำได้ดีในส่วนของการยิงเนาะยิงเข้ากรอบตรงกว่าเยอะกว่า block shot นะครับแต่ว่าทางฝั่งของโครเอเชียเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเล่นกันจนเต็มเวลาเลยนะครับ90 นาทีครับไม่มีประตูครับแต่ว่าสุดท้ายครับในต่อเวลาพิเศษครับในช่วงเวลาแรกนะครับในส่วนของ106 นาทีครับเนย์มาร์จูเนียร์ครับซัดเข้าไปให้ครับโดยการส่งของลูคัสปาเกต้าแล้วพี่แกเนี่ยพลิกแล้วพลิกอีกหลบผู้รักษาประตูครับแล้วยิงครับ เชิดขึ้นไปนะครับเกือบออกเหมือนกันแต่ว่าบอลครับมันแรงและพุ่งเข้าหน้าต่างจากด้านล่างนะครับเข้าประตูไปเป็นประตูให้ทางฝั่งของบราซิลครับขึ้นนำ1-0แล้วก็เหมือนกับทุกอย่างจะจบลงครับในนาทีที่117ครับทางฝั่งของเพรสโควิดครับ ทำให้นะครับโดยการส่งจากออซิกครับแล้วเพรสโควิดครับซัดเข้าไปเป็นประตูครับทำให้ทางฝั่งของโครเอเชียเนี่ยเสมอกัน 1-1 นะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยใบเหลืองทั้งหมด นะครับ5ใบด้วยกันนะครับจากทางฝั่งของโครเอเชีย2ใบแล้วก็ทางฝั่งบราซิลเนี่ยโดนไป3ใบนะครับหมดเวลาการแข่งขันในส่วนของ120นาทีเต็มนะครับทั้ง2ทีมครับต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับต้องบอกว่าทางฝั่งของโครเอเชียเนี่ยยิงเข้านะครับก็คือทางฝั่งของวาลาซิกครับซัดเข้าไปเต็มประตูแต่ว่าลูกแรกของบราซิลครับเปิดมาก็ลางไม่ดีซะแล้วครับเป็นทางฝั่งโรดิโก้ครับซัดเข้าไปนะครับแต่ว่า ไม่ได้ประตูนะครับตรงนี้ครับถัดมาที่ทางฝั่งของเมเยอร์ครับก็ซัดไปเหมือนกันสำหรับฝั่งโครเอเชียเป็นประตูครับตามมาด้วยคาซามิโร่ครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับเน้นๆ 1-1 ตามไปโมดิตครับรวมถึงทางฝั่งเปโดก็ยิงกันเข้าได้มาที่ลูกสุดท้ายครับในลูกที่4ครับออซิกครับซัดเป็นประตูให้โครเอเชียขึ้นนำเป็น4-2 ประตูและสุดท้ายครับมาร์ควินยอชครับพลาดในประตูนี้ทำให้บราซิลครับจบใน top 8 แค่นั้นครับไม่ได้เล่นในส่วนของรอบ top 4 เป็นโครเอเชียครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปต้องบอกว่านี่แหละครับเต็งแชมป์ก็ถูกโค่นได้โครเอเชียทำให้ดูแล้ว2รอบด้วยกันนะครับหลังจากที่โค่นม้ามืดจากญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บก็มาโค่นทางฝั่งของบราซิลต่อนะครับบอกได้เลยว่าแหมแฟนๆบราซิลต้อง เครียดแล้วก็เสียใจกันตามๆกันไปนะครับเพราะว่าเอาจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเสียดายนะครับที่บราซิลไม่ได้เข้าไปเล่นรอบ4ทีมรวมถึงรอบชิงชนะเลิศครับแต่ว่ามาต่อกันที่คู่ถัดไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินาครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ครบทุกรสครับไม่ว่าจะเป็นการบุกเกมรับหรือว่าลูกช็อตแบบเฟี้ยวๆการส่งที่พรีเมียมรวมถึงช็อตปาฏิหาริย์ต่างๆต้องบอกว่าทางฝั่งของโมริน่าครับ ได้บอลจากเลโอเนลเมสซี่นะครับลากมาคนเดียวเลยนะโมลิน่านะพี่แกลากมาเลยครับในนาทีที่35ครับลากมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วพลิกส่งให้เมสซี่เสร็จปุ๊บพี่แกครับเอาจังหวะที่ส่งเนี่ยไม่หยุดวิ่งครับวิ่งไปหาช่องนะครับเมสซี่เห็นปุ๊บส่งให้พี่แกจิ้มเข้าไปจึกหนึ่งครับเรียบร้อยครับเป็นประตูให้อาร์เจนตินาขึ้นนำก่อน1-0ในนาทีที่35หลังจากนั้นครับก็มีการเข้าทำกันที่รุนแรงมากเลยส่งคู่นี้นะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลานะครับจนทำให้ทางฝั่งของ เนเธอร์แลนด์เนี่ยเริ่มไม่นิ่งครับคือโดนใบเหลืองไปแล้วฝั่งละ2ใบนะครับและเนเธอร์แลนด์เนี่ยเผลอไปทำฟาวล์ในจุดโทษครับและเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเรียวเนลเมสซี่ครับคุณผู้ชมครับที่ซัดปิดประตูที่2ไปนะครับทำให้ทางฝั่งอาร์เจนตินาขึ้นนำห่างไปอีกเป็น2-0ครับและในช่วงเวลานั้นเองครับในส่วนของการยิงลูกโทษเสร็จปุ๊บเนี่ยทางฝั่งของมาร์ติเนสครับรวมถึงทางฝั่งของเดปายเนี่ยก็มีการทะเลาะกันแล้วก็โดนใบเหลืองไปทั้งคู่สุดท้ายนี้ครับเกมใกล้จะจบเหมือนกับว่าอาร์เจนตินาจะปิดงาน2-0ไปได้มีการเปลี่ยนตัวลงมาเยอะแยะมากมายครับมีการเอาเบิร์กฮอยลงมารวมถึงทางฝั่งของเวกโฮสขึ้นมาหรือว่าเวกฮอสนะครับลงมานะครับและนาทีที่83ครับเวกฮอสครับก็ได้รับลูกจากทางฝั่งเบิร์กฮอยส์มาและก็แหมเป็นลูกฟรีคิกที่สวยงามจริงๆครับเตาะเข้ามาแล้วซัดเข้าไปเน้นๆเหน่งๆตรงนี้ครับโยนได้สวยมากนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปเป็นประตูแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่นัวกันมาเรื่อยๆเลยครับในนาทีที่89นาทีที่90นาทีที่100เนี่ย พี่แกเนี่ยคือพูดง่ายคือต่อเวลาบาดเจ็บเนี่ย10นาทีนะครับในส่วนของครึ่งเวลาหลัง90นาทีแล้วก็บวกอีก10นาทีนะครับมีใบเหลืองกันมากมายเมสซี่ก็โดนสคาโรนี่ก็โดนปาเรเดสก็โดนสุดท้ายครับในนาทีสุดท้ายครับลูกฟรีคิกของเนเธอร์แลนด์ครับแม่คูปไมเนอร์ครับ สังเกตเห็นสัญญาณจากทางฝั่งของเวกฮอสครับ จิ้มบอลครับให้เวกฮอสครับต่อไม่ได้โยนไม่ได้นะจิ้มบอลครับทะลุใต้ขาของทางฝั่งกำแพงครับออกจากขวามาตรงนี้เวกฮอสซัดเข้าไปเน้นๆเหน่งๆครับเป็น2-2ในนาทีที่101นะครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ90นาทีไปนะครับกลายเป็นว่าต้องต่อเวลาพิเศษหรือ extra time ครับ ในส่วน extra time เนี่ยก็โอ้โหนัวเนียกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น90นาทีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบมี fight เกือบมีมวยกันด้วยรวมถึงทางฝั่งของ extra time เองก็เกือบมีมวยเช่นกันนะครับโดนใบเหลืองไปแบบว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยโค้ชเองก็ตามตัวสำรองหรือว่าผู้เล่นหลักผู้เล่นสำรองต้องมีการเปลี่ยนออกอย่างต่อเนื่องสุดท้ายครับไปจบกันที่การยิงจุดโทษครับ ลูกแรกครับเวอร์จิลฟานไดอยู่ที่บอลครับเป็นทางฝั่งของมาร์ติเนสครับปัดไปได้ครับ และแน่นอนครับทางฝั่งอาร์เจนตินาไม่ใช่ใครอื่นครับเป็นเรโอเนลเมสซี่ครับที่เปิดสกอร์1ลูกให้ก่อนทางฝั่งอาร์เจนตินาขึ้นนำครับ แล้วเบิร์กฮอยครับตามมาติดๆครับแต่ว่าต้องบอกว่าต้องชมมาร์ติเนสจริงๆครับไม่พลาดเลยลูก ลูกนี้ครับรับได้สวยแล้วปัดแบบลูกแรงมากๆแต่พี่แกปัดได้แบบพอดีครับผมและเกือบเข้าแต่ว่าไม่เป็นประตูครับทำให้ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์เนี่ยพลาด2ลูกติดเลยนะครับแล้วเปเรเดสครับก็มาใส่ซัดเต็มๆเน้นๆเน้นๆนะครับเข้าไปในเป็นทางฝั่งของประตูที่2จากอาร์เจนตินาครับจากนั้นก็เป็นคูปไมเนอร์ครับจากทางเนเธอร์แลนด์ยิงเข้าไปแบบปกติมอนทรีออลก็ยิงเข้าไปนะครับรวมถึงทางฝั่งของเวกฮอสครับก็ยังคงยิงเข้าอย่างต่อเนื่องแล้วในส่วนของลูกที่4ของอาร์เจนตินาครับเฟอร์นันเดสครับ ยิงไม่เข้าครับผมต้องบอกว่าแหมออกซ้ายไปเยอะมากครับตอนนี้ครับพลาดไปนะครับทำให้โอกาสของเนเธอร์แลนด์กลับมาอีกครั้งครับทางฝั่งของลุคเดยองครับยิงเข้าไปแล้วลูกสุดท้ายตัดสินครับเป็นทางฝั่งของมาร์ติเนสเนี่ยต้องมายิงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นมาร์ติเนสครับที่ทำได้ดีกว่าแล้วซัดปิดสกอร์ให้อาร์เจนตินาชนะไป4-3ในส่วนของลูกโทษนั่นเองนะครับแล้วก็โหสองคู่นี้เนี่ยเล่นกันเต็มเวลาครับสุดยอดเลยครับต้องดวลกันที่จุดโทษแล้วจบกันที่จุดโทษครับทางไงคุณผู้ชมครับในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันนี้เนี่ยแหละนะครับต่อกันก็คือเป็นฝั่งโปรตุเกสกับโมร็อกโกรวมถึงคู่บิ๊กแมตช์อังกฤษกับฝรั่งเศสถ้าไงอย่าลืมติดตามดูพวกเรานะครับวันนี้ Big News Ball ข่าวเด่นฟุตบอลดังขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ